อาจารย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ของคณะแพทย์โรงพยาบาลจุฬา ท่านโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้ ท่านระบุว่าสิ่งที่ต้องทำก่อนเข็มสามและสลับยี่ห้อคืออะไรน้องไบรท์ครับสรุปเลย
หนึ่งก็คือเอาเข็มหนึ่งกับเข็มสองเนี่ยให้รอดก่อนก็คือให้ได้ฉีดกันก่อนนะเข็มหนึ่งเข็มสองนะคะ
นะฮะคือเข็มหนึ่งถ้าเป็นซิโนแวค ห่างเนี่ยสองถึงสี่สัปดาห์
ค่ะ
ถ้าเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาห่างกันสามถึงสี่สัปดาห์
ถ้าเป็นแอสตราห่างกันไม่เกินแปดสัปดาห์
อาจารย์จะยกไฟเซอร์กับโมเดอร์นาขึ้นมาทำไมเนี่ย
เพราะตอนนี้เราไม่มี
อ่ะข้อที่สองถ้าได้เข็มแรกแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ กรณีถ้าได้เข็มแรกเป็นซิโนแวคแล้วถ้าเข็มสองก็ยังเป็นซิโนแวคเข็มสามอาจารย์บอกให้ใช้ไฟเซอร์หรือไม่ก็โมเดอร์นาค่ะ
นะ และกรณีที่สอง
ถ้าเข็มแรกเป็นซิโนแวคหรือเข็มแรกอาจจะเป็นแอสตราเซเนกาถ้ามีไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเข้ามาให้เอาไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สองเลยจะดีที่สุด
ท่านี้ อาจารย์เนี่ยอ้างอิงนะครับทุกผู้ชมครับกรณีการรับมือกับสายพันธุ์อย่างที่บอกไป
อย่างสายพันธุ์เบต้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยค่ะฉีดไฟเซอร์สองเข็มอันนี้เป็นรายงานจากกาตาร์นะคะอาจารย์บอกว่ามันป้องกันการติดได้เนี่ย เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือป้องกันการติดเชื้อเลยเนี่ย เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็อาการหนักอะเรื่องของการตายเนี่ยอันนี้ป้องกันได้ดีเลย
ส่วนสายพันธุ์อินเดียคือเดลต้าเนี่ย ไฟเซอร์อันนี้เป็นข้อมูลจากสกอตแลนด์กับอังกฤษอาจารย์บอกว่า
การติดได้ตั้งแต่มากกว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่กันอาการหนักและตายได้ดีแต่แน่นอนทั้งหมดนี้อาจารย์บอกว่ายังไงก็ยังอาจจะมีการตายได้นะคะ
นั่นแหละฮะ นี่เป็นมุมซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือความเห็นที่อ้างอิงมาจากต่างประเทศแต่สุดท้าย เราก็ต้องฟังอย่างเป็นทางการ